ก่อนที่เราจะไปรับฟังถึงรายละเอียดของหลักสูตรนะคะ เดี๋ยวมารับฟังเทรนด์ของธุรกิจในปัจจุบันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งถ้าทุกๆท่านเนี่ยลองสังเกตดูณปัจจุบันนะคะ ผู้บริหารของหลายองค์กรนะคะ เรามีการบริหารอองค์กรโดยไม่ได้เน้นถึงการ maximize profit แต่เพียงอย่างเดียว แต่ได้มีการนำหลักการของ ซี เอส วี Creating Shared Value เข้ามาใช้ในการบริหารธุรกิจด้วย จะเป็นยังไงนะคะ เรามารับฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรคณิตแสงโชติและอาจารย์ ดรกฤตินีพงษ์ธนาเลิศค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ อ่ะขออนุญาต test เสียงก่อนได้อยู่นะ โอเคครับ ก็แนะนำตัวอีกทีนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิตนะครับ เป็นกรรมไม่ใช่กรรมการแล้วสิ เป็นเป็นประธานหลักสูตรนะครับ
ประธานค่ะ
regular และ English นะครับ และ
ดิฉันนะคะอาจารย์ดรกฤตนีพงษ์ธนาเลิศหรืออาจารย์เกตค่ะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดนะคะ และปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานหลักสูตร Eng Program ค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจสมัครหลักสูตร เอ็ม บี เอ นะคะ แล้วมาเข้าสัมภาษณ์ก็จะเจอพวกเราสองคน
แน่นอนครับ
ถ้าเจอพวกเราคนใดคนหนึ่งก็ทำใจไว้นะคะ เพราะคำถามพวกเราถือว่า
โหดมาก
นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อจะได้รู้ว่า
ครับ
เอ๊ะ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงดีนะ เดี๋ยวเราเรามาฟังเรื่องที่ทางหลักสูตร เอ็ม บี เอ ให้ความสนใจก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งเราพยายามปรับตัวตามเทรนด์ธุรกิจที่จะเกิดขึ้น
ครับ ก็จะมีสองแนวเนาะออกตัวก่อนนะครับ อาจารย์เกตนะครับ ก็จะมาจากทางภาคการตลาดนะครับ ส่วนผมอาจารย์ไผ่แล้วกันนะครับ เรียกชื่อเล่นแล้วกัน ก็จะมาจากภาคการเงิน ดังนั้นแนวคิดของเราก็อาจจะเป็นสอง extreme เราลองเอาสอง extreme นี้มาดูกันซิว่าตอนนี้โลกธุรกิจเปลี่ยนแปลงอย่างไร แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเรายังไงได้บ้างนะครับ
สิ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือหน้าตาดีเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ละ เป็นความตั้งใจที่มีให้กับทุกคนนะครับ ว่าอยากจะได้สิ่งดีๆจากหลักสูตรนี้กลับไปนะครับนะเรามาดูกันแล้วกันนะว่าเรา
ทำไมเราถึงคุยเรื่อง section trend ธุรกิจเป็นอันแรกก่อนที่เราจะเริ่มอธิบายเรื่องโครงสร้างธุรกิจของ เอ็ม บี เอ โปรแกรมคะอาจารย์ไผ่
ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วทุกคนที่มาที่นี่นะครับก็มีจุดประสงค์ในใจแล้วเนาะว่าจะมาเรียน เอ็ม บี เอ เพื่ออะไรนะครับซึ่ง เอ็ม บี เอ เนี่ยก็ย่อมาจาก Master of Business Administration นะเราก็มีศาสตร์ต่างๆที่เราเตรียมพร้อมให้กับทุกคนไว้นะครับพวกรายละเอียดเราเรียนอะไรบ้างเนี่ยทุกคนก็ทำการบ้านมาดีอยู่แล้วนะครับอ๋อตอนที่เราสัมภาษณ์นะฮะเราถามคุณด้วยนะครับว่าเราว่าคุณรู้หรือเปล่านะฮะว่าหลักสูตรเราสอนอะไรนะครับเราจะได้มั่นใจก่อนนะว่าคุณมาตั้งใจเรียนตรงนี้จริงๆเนี่ยเราตอบโจทย์คุณได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งหัวข้อก็แบ่งย่อยนะครับเป็นเป็นหมวดแล้วกันนะเป็นคำถามเราทำธุรกิจเรามีคำถามเรามีโจทย์นะครับเราต้องการจะ เพิ่มยอดขายเราต้องการให้คนมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นศาสตร์ต่างๆนะแต่ละศาสตร์
ซึ่งวิชาก็จะมีพวกแนวการตลาดนะคะ
ใช่
strategy finance operation accounting นะคะบัญชี
อ่า
management นั่นคือเนื้อหาทั่วไปที่เราจะได้เรียนใน เอ็ม บี เอ
ใช่ซึ่งอันนี้ผมว่าทุกคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมอยากจะชวนทุกคนลองคิดภาพใหญ่กว่านี้ ว่าเราเรียนการบริหารธุรกิจเนี่ยนะครับ ธุรกิจมีอยู่เพื่ออะไรเราทำธุรกิจเพื่ออะไรกัน ก็
เพื่อเงินนะคะ
อืมก็
รวยค่ะรวยรวย
ก็ใช่เนาะแต่บางคนอาจจะทำธุรกิจด้วยเหตุผลอื่นนะครับก็ว่ากันไปนะ นี่อาจารย์เกต ผมก็มีโอกาสนะฮะได้ได้ไปเรียนที่ทางฝั่งตะวันตกมาแล้วกันก็เรียกว่าแนวคิดการบริหารฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นถูกปลูกฝังนะครับเกี่ยวกับเรื่องกำไรซะเยอะนะถ้าเกิดลองเปิดดูพวกตำราบริหารธุรกิจนะก็ตอบว่าธุรกิจเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะศาสตร์ใดๆก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราต้องการจะวัดว่าเราทำทำธุรกิจอยู่ประสบผลสำเร็จหรือเปล่าเราก็มักจะวัดจากกำไร อยากให้มีกำไรมากที่สุด นี่เราลองมาคิดดูว่าทำไมเนาะกำไรถึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อืมน่าจะเป็นเพราะมันวัดง่ายหรือเปล่าคะเห็นตัวเลขว่าเออฝ่ายขายก็บอกจะทำได้ยอดขายพันล้าน
อืม อืม
ฝ่าย strategy ก็บอกได้เป็นเป้าหมายได้ง่าย
อืม เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเราทำธุรกิจนะครับถ้าเกิดเราทำธุรกิจหลายๆท่านอยู่ในที่นี้อาจจะไม่ทำธุรกิจของส่วนตัว อาจจะทำธุรกิจในฐานะ มืออาชีพนะครับที่ได้รับมอบหมายหน้าที่นะบริหารธุรกิจแทนเขานะครับนั้นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะเป้าหมายส่วนตัวเนี่ยนะครับสำคัญแต่ว่าเป้าหมายอะไรล่ะที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเนี่ยสำคัญแน่ๆ บางคนบอกว่าเพื่อสังคมสำคัญนะบางคนบอกว่าเพื่อสิ่งแวดล้อมสำคัญ แต่ว่าจะเอาอะไรที่เป็นตัววัด ว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันหมดว่านี่คือประโยชน์ที่ถ้าทำอันนี้ยิ่งมากยิ่งดีนะครับผมเชื่อว่านี่คือแนวคิดว่าทำไมและสุดท้ายทุกคนตกลงกันว่าบริษัทที่กำไรดี อันนี้ไม่มีใครเถียงบริษัทกำไรดีสามารถอยู่ต่อได้สามารถสร้างเงินให้กับเจ้าของบริษัทเจ้าของนักลงทุนได้ก็งั้น maximize profit ก็แล้วกัน
ซึ่งเราก็เชื่อแบบนี้กันมานานมากๆ
อืม ฝั่งตะวันตกเนี่ยถึงขั้นที่ว่ามีกฎหมายด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริหารบริษัทคุณได้รับมอบหมายให้ดูแลบริษัทแล้วถ้าเกิดคุณไม่ทำเพื่อกำไรบริษัท ไม่ทำเพื่อผู้ถือหุ้น นะคุณอาจจะโดนฟ้องร้องถึงขั้นเข้าคุกได้เลย นะครับมีความรับผิดชอบถึงขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นฝั่งแนวคิดทางตะวันตกเนาะเรามาลองดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับสำหรับคนที่ได้รับเป้าหมายมาว่าคุณต้องทำกำไรสูงสุดอาจารย์เกตถ้าอยากได้กำไรเยอะทำไงครับ
อืม ก็ไม่ต้องคิดสินค้าเองก็ได้ไปก๊อปคนอื่นก็ได้อะไรฮิตเราก็ทำขายตามชาไข่มุกอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ทำบ้างนะคะ
เออเห็นเขาขายดีก็ทำตามเนาะ อ่า ก็ง่ายดีเห็นเขาทำได้ละเราก็ไม่ต้องคิด
อืม
นะครับมีอะไรอีกบ้าง
เราก็อาจจะพยายามไปกดดันซัพพลายเออร์ค่ะเจ้าไหนให้ราคาถูกกว่าแล้วก็เปลี่ยนซัพพลายเออร์เลยไปหาเจ้าที่ถูกกว่านั้น
อืม กำไรคือรายได้ลบต้นทุนเนาะทำไงเพิ่มรายได้ลดต้นทุนกำไรก็เยอะที่สุดนะครับผมว่ารายการพวกนี้นะเรานึกภาพออกว่าถ้าเกิดอยากได้แค่กำไรอย่างเดียว
อืม
ทำยังไงได้บ้างนะครับเพื่อให้เกิดกำไรขึ้น ซึ่งช่วงหลังก็จะเริ่มเห็นข่าวสารออกมามากขึ้นเนาะว่าว่า เนี่ยบริษัทใช้อำนาจตลาดที่มีอยู่นะครับบีบคู่แข่ง หรือว่าใช้
มีการ
เทคนิคกลเม็ดเคล็ดลับทำไงให้กำไรเยอะๆนะครับ
ตกแต่งบัญชีนะคะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเกิดเรามาย้อนกลับใหม่อีกทีนึงนะว่า การ maximize profit เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราโฟกัสแค่ profit อย่างเดียวนะครับเราอาจจะลืมไปว่ากว่าจะมาถึงกำไรได้เนี่ยนะมันผ่านอะไรมาบ้างนะต้องผ่านอะไรบ้างถึงถึงกำไร
อืมกำไรเกิดจากอะไรอืม
เรามาลองดูเส้นทางของกำไรไหม กว่าจะมามีกำไรได้นะครับต้องผ่านอะไรบ้างอาจารย์เกต
อืม ก็กำไรจะเกิดขึ้นได้นะคะเกดรู้สึกว่าต้องมาจากลูกค้ามาซื้อของกับเราบ่อยๆมาหาบริษัทเราบ่อย
อืม โอเคนี่เอาผมมาจากการเงินเนาะเรามาดูงบการเงินบริษัทหน่อยกันแล้วกันนะบริษัทจะทำกำไรได้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับบรรทัดบนสุดของบริษัทก็คือรายได้
ๆอืม อืม
ขายของไม่ได้ลูกค้าไม่ happy ก็ไม่มีรายได้เข้า
อืม
อ่ะบรรทัดถัดมาล่ะ
ก็ขายได้แล้ว
ก็ต้องมีต้นทุนในการขายเกิดขึ้นนะครับต้นทุนการผลิตนะต้นทุนการตลาดต่างๆก็ว่าไปซึ่งเรามักจะมองว่าเป็นต้นทุน
ต้นทุนนะคะอืม อืม
อยากให้ได้ยิ่งน้อยยิ่งดี แต่ว่าต้นทุนต่างๆเหล่านี้ที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจ่ายค่าของไปเนี่ยของถูกเป็นของดีหรือเปล่า เราจ่ายค่าแรงให้กับพนักงานไปค่าแรงถูกพนักงานตั้งใจทำงานหรือเปล่าพนักงานมีความสุขไหม เออเราได้มองเห็นตรงนี้ชัดนอนชัดเจนแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางกำไรเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่สามารถสร้างกำไรได้แค่รายได้เยอะๆแล้วก็ต้นทุนถูกๆเพราะระหว่างทางเนี่ยนะครับมีคนอีกมากมายที่ช่วยเรานะกว่าจะไปถึงปลายทางได้ว่ากำไรมาได้ยังไงนะครับ ก็นี่ก็เป็นแนวคิดที่เขาเรียกว่า stakeholder theory นะว่าเรามองแค่กำไรเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่ภาพบรรทัดเดียวแต่จริงๆแล้วคนที่เกี่ยวข้องกับเรามีเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นคนภายในนะครับในภายในองค์กรเองหรือแม้กระทั่งคนภายนอกนะครับทางสังคมลูกค้าเป็นต้นนะ อ่ะทีนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องนี้ทำไมนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับเราเริ่มเห็นแนวคิดทางฝั่งตะวันตกมากขึ้นนะครับก็มี round table ของตัว business leader ที่ออกมาพูดกันว่าที่ผ่านมาเราเคยทำเพื่อกำไร ทำเพื่อผู้ถือหุ้นเป็นหลัก วันนี้เราคิดว่าเราขอเปลี่ยนแล้วดีกว่า เราทำเพื่อสิ่งอื่นบ้างกำไรไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอีกต่อไป
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้บริหารทั่วโลกอย่าง Round Table เนี่ยค่ะ เป็นการประชุมที่จัดมาประมาณสามสิบ
อืม
ปีแล้ว
อืม
คนระดับทิมคุก Apple นะคะ คนระดับเจฟเบซอส ซี อี โอ Amazon ก็เข้าร่วม
อืม
ทำไมทุกคนถึงเริ่มกลับมาพูดเรื่องความสำคัญของ Stakeholder ของ Customer ของ สังคมค่ะ
นั่นสิผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราทำกำไรได้เยอะนะครับแต่เราก็เริ่มเห็นว่ามากำไรอาจจะมาพร้อมกับปัญหาต่างๆที่เราก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตระหนักถึงเท่าที่ควรนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมเรื่องความไม่เท่าเทียมกันรายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับทุกคนก็เริ่มตระหนักแล้วว่าเราควรจะมองภาพกว้างขึ้นกว่านั้นแต่จริงๆแล้วอาจารย์เกตแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะเรากำลังพูดถึงตำราบริหารที่ถ้าเกิดเราอ่านทั่วๆไปเรามักจะได้รับแรงบันดาลใจได้รับ influence จากตำราตะวันตก เน้นกำไรเป็นหลักนะครับแต่ว่าอาจารย์เกตเองเนี่ยก็เป็นคนที่ได้เห็น มุมมองการบริหารจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับอาจารย์เอกก็อยู่ที่ญี่ปุ่นเองนะมหาลัยโกเบตั้งแต่ตรีโทเอกเลยก็ได้รับซึมซับ นะการบริหารแบบแนวญี่ปุ่นมา งั้น ลองมาฟังแนวบริหารการญี่ปุ่นบ้างแล้วกันเนาะว่าที่เราพูดปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาหรือเปล่าในญี่ปุ่น
ก็แปลกใจเหมือนกันที่ทำไมโลกฝั่งตะวันตกที่อาจารย์ไผ่จบมาขอแอบขายอาจารย์ไผ่นิดนึงนะคะคืออาจารย์ไผ่เห็นหน้าตาดีอย่างเดียวไม่พอนะคะการศึกษายังดีด้วยนะคะก็
อืม
<laughs> จบจบ
ขายกันเองอย่างนี้เลยนะโอเคครับ
ขายกันเองล้อเล่นค่ะ คือจะบอกว่าดูน่าเชื่อถือเพราะว่าอาจารย์ไผ่นะคะไปเรียนที่อังกฤษตั้งแต่ตอนปริญญาตรี London School of Economics ใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อโทที่ศศินทร์ต่อเอกที่ Kellogg Kellogg เนี่ยค่ะท่านแบบเอ๊ะชื่อคุ้นๆเหมือนชื่ออาหารเสริมหรือเปล่าซีเรียลแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นมหาลัยที่โด่งดังมากในเรื่องของธุรกิจนะคะ
เรื่องการตลาดนะแต่ไปเรียนการเงินนะก็อ่า
การตลาดไปเรียนการเงินนะคะ ก็จบมาก็หน้าตาดีทีนี้ของฝั่งเกตเนี่ย <laughs> ก็จะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาประมาณเกือบสิบปีค่ะเราก็งงว่าเออทำไมฝั่งโลกตะวันตกเพิ่งมาคุยเรื่องนี้ เพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยเรามีหลักในการบริหารแบบนี้มานานมากแล้ว คือถ้าสังเกตดีๆนะคะทำไมเกตถึงเล่าเรื่องประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าอันดับแรกเราพานักเรียนเรานิสิต เอ็ม บี เอ ทุกคนค่ะไปดูงานที่ญี่ปุ่น แต่เราไม่ได้ไปพาไปดูงานเพราะแค่ว่าครูจบญี่ปุ่น หรือญี่ปุ่นใกล้หรือประหยัดงบนะคะเพียงแต่ว่าเรามีเหตุผลอื่นที่สำคัญมากคือญี่ปุ่นนะท่านทราบไหมคะจริงๆเป็นประเทศที่มีบริษัทที่อายุยืนเกินสองร้อยปีเนี่ยมากที่สุดในโลกมากถึงขั้นไหนนะคะญี่ปุ่นมี สามพันสามร้อย บริษัทที่อายุเกินสองร้อยปีแต่อันดับสองของโลกค่ะเยอรมันมีแค่แปดร้อยบริษัท นึกบริษัทไทยที่ไหนออกไหมคะอาจารย์ไผ่ที่อายุเกินสองร้อยปี
นึกไม่ออกเลยครับ
นึกไม่ออก
ส่วนมากก็คือประวัติที่เป็นประวัติประวัติบริษัทในประเทศไทยก็คือหลักแค่ร้อยปีทั้งนั้นนะครับ
หลักร้อยปีเนาะสมัยรัชกาลที่ห้าสองร้อยปีคือหลักรัตนโกสินทร์ค่ะรัชกาลที่หนึ่งก็มีบริษัทมาแล้วนะคะ
จริงในกราฟของอาจารย์เกตเองอเมริกายังมีแค่สิบสี่บริษัทเลยนะ
ใช่ค่ะมีน้อยมากนะคะจีนที่เล่าประวัติศาสตร์เป็นพันปีเนี่ยมีแค่เก้าบริษัทเองและญี่ปุ่นยิ่งกว่านั้นค่ะคือมีบริษัทที่อายุร้อยปีเนี่ยทั้งหมด
อืม
สองหมื่นห้าพัน บริษัทนะคะ ที่เด็ดกว่านั้นเข้าไปอีกค่ะมีบริษัทที่อายุเกิน หนึ่งพัน ปีค่ะคือก่อนประวัติศาสตร์ชาติไทยจะเริ่มตั้งชาติมาราชวงศ์สุโขทัยเนี่ยมีบริษัทอยู่แล้วยี่สิบเอ็ดบริษัท
โห
บริหารกันยังไงให้อยู่ได้นานขนาดนั้น
ให้อยู่ต่อเนื่องได้ขนาดนี้
นะคะ ซึ่งญี่ปุ่นพูดมานานมากแล้วค่ะเราจะมีหลักหนึ่งง่ายๆเราเรียกว่าหลักสามได้นะคะซัมโปโยชิก็คือ ลูกค้าได้เราได้ค่ะเราได้ทำธุรกิจได้แล้วก็สังคมได้นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าเราอยากพานิสิตจุฬาทุกคนนะคะมาดูงานที่นี่อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่เราพานิสิตไปดูปีที่แล้วนะคะไปดูงานบริษัทที่ทำผ้าขนหนูค่ะทำผ้าขนหนูเบาๆนะคะอันนี้สี่ร้อยปี อยู่ที่เกียวโตแล้วเขาก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยค่ะลายเก่าๆเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมาให้พวกเราดูสิ่งหนึ่งที่เกดจำได้ทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากคือเขาบอกว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ maximize profit เราไม่คิดจะทำกำไรได้เยอะๆหรอกถ้าทำกำไรได้เยอะๆเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ต้องทำผ้าขนหนูก็ได้แต่สิ่งที่เขาอยากทำก็คืออยากจะคงรักษาภูมิปัญญาของการทำผ้าขนหนูนี้ไว้เนี่ยให้อยู่ได้นานๆเขาได้พยายามจะ optimize profit นะคะซึ่งก็จะคนละแบบกับที่ตะวันตกคิดมาตลอดเนาะ
เราทำไงเยอะอาจจะแบบทำไงให้แบบ
อืม
อ่ะลดต้นทุนหน่อย
อืม
ขายราคาเท่าเดิมหรือขึ้นราคาก็ว่าไปนะครับแต่อันนี้คือเขาไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องกำไรมันหลักเขาอยากจะให้ของดีๆนี้สืบทอดต่อไป
อืม ใช่ค่ะ วิธีการถักทอผ้าขนหนูนี่เนี่ยยังสืบทอดต่อไปได้นะคะ
อ่ะโอเค
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็ช็อกเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่บริษัทที่อายุร้อยปีนะคะแต่เป็นบริษัทที่ทำหุ่นค่ะทำมาจากเขาเรียกอะไรอะลังกระดาษ
อ่า
แล้วเราไม่น่าเชื่อว่าลังกระดาษถูกๆเนี่ยสามารถกลายเป็นหุ่นรองเสื้อได้แล้วเขาก็พัฒนาไปเป็นของเล่นได้แต่ที่ทุกคนตกใจกว่านะคะคือไปดูงานที่บริษัทนี้แล้วนะเขาบอกว่าจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้พนักงานเนี่ยทำงานได้แค่สัปดาห์ละสี่วัน ไม่ต้องทำงาน ห้า วัน
อืม
ปกติจันไผ่นึกภาพค่ะ เวลาที่ ซี อี โอ อยากจะให้พนักงานทำงานเป็นยังไงคะ ลักษณะการทำงาน
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงวงการพวก tech Silicon Valley เนี่ยมีขั้นถึงบอกว่าบางบริษัทนะครับ
อืม
ตั้งใจสั่งงานให้พนักงานวันศุกร์เราบอกว่าวันจันทร์ขอ เพื่อที่จะเสาร์อาทิตย์ไม่สามารถพักงานได้ แน่นอนปากอาจจะบอกว่าบริษัทเราสบายมากคุณขอแค่มี output ก็พอคุณทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก็คือว่าสั่งงานวันศุกร์แล้วของานวันจันทร์นะสุดท้ายก็ต้องทำงานอยู่ดีนั่นเป็นการมุมมองที่แบบว่าเอ๊ะ
ซึ่งเราก็
ไม่ได้อยากให้พักอ่ะใช่
ใช้ให้คุ้มค่าอะไรเงี้ยเนาะ
นะครับ
โอฟรีนะคะ คือ โอที
โอฟรีนะโอฟรีใช่
ได้ฟรีนะคะ แต่ว่า โอเค เราจะไม่ใส่หมวกละ ขอโทษนะคะ ทุกท่านดูตั้งใจมากคือ
นี่นี่นี่สิ่งสิ่งที่ผมอยากถามนะอาจารย์เกตเราเล่าตัวอย่างพวกนี้เยอะนะครับ คือ ก็เหมือนเป็นเคสที่ยกมาแล้วเขาทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนั้น แต่ผมที่อยากรู้มากกว่าคือว่า อะไรที่ทำให้เขาคิดอย่างนั้น นะทำไมถึงลดวันทำงานเหลือแค่สี่วัน
อย่างบริษัทนี้ค่ะเข้าไปเช่าโรงเรียนที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
อืม
เป็นต้นทุนราคาถูกเพื่อแล้วยอมย้ายบริษัทจากโตเกียวค่ะ
อ่า
กลับมาบ้านเกิดของตัวเองที่จังหวัดโออิตะนะคะเพื่ออยากให้เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยพัฒนาขึ้น
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ
อืม
ลดระยะเวลาของการทำงานเนี่ยเพื่อให้พนักงานเอาเวลาวันศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปช่วยเหลือชุมชน ไปช่วยโรงเรียนสอนหนังสือ ไปช่วยทำกิจกรรม หรือเวลาจัดงานเทศกาลงานกีฬาสีก็ให้พนักงานบริษัทตัวเองเนี่ยไปช่วย
เท่าที่ผมฟังดูคือเขาก็ลดต้นทุนเหมือนกันนะแต่เวลาเขาไปลดเนี่ยเขาไม่ได้ไปลดกับตัวพนักงานโดยตรงเขาไปลดกับต้นทุนอย่างอื่นที่เดิมเราอาจจะไม่คิดว่ามันลดได้อะอย่างเช่นออฟฟิศจำเป็นไหมต้องอยู่แบบกลางเมืองสบายๆถ้าย้ายไปอยู่ที่อื่นจริงๆแล้วมี
อืม
option อื่นไหมที่สามารถไป save ต้นทุนค่าเช่าอ่ะแล้วเอาไปให้พนักงานอยู่สบายขึ้นแล้วก็ได้มีชีวิตที่
อืม
balance มากขึ้น
และที่เซอร์ไพรส์มากคือ
อืม
efficiency ค่ะประสิทธิภาพของการผลิตของพนักงานและความ creative เนี่ยสูงขึ้น
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้วัดมาแล้วนะคะก็แปลว่าการที่เราคิดมาตลอดว่าเราต้องให้พนักงานทำงานเยอะๆ
อืม โอเค
ทำงานเพื่อเราเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องซะทีเดียว และบริษัทนี้ก็เติบโตขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็คุยถึงเรื่องของบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการคิดโน่นคิดนี่มาละ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเราทำงานบริษัทใหญ่อยู่ ไปดูงานแบบนี้จะทำได้เหรอนะคะ จริงๆทริปแต่ละทริปเราจะเจอคนญี่ปุ่นที่ทำให้เราประทับใจเยอะมากนะคะ อย่างเช่นคุณลุงท่านนี้ค่ะ ชื่อว่าคุณลุงทามุระนะคะ คุณลุงอยู่ไหนในรูปนี้นะคะ ถ้าท่านตอบถูกเราไม่ได้มีอะไรให้นะคะแต่ว่า
ดูเป็นบริษัทขนาดใหญ่เหมือนกันนะดู
<laughs> เป็นบริษัทนี้นะคะ ชื่อบริษัท ชินนิฮงเซเทสึนะคะ เป็นบริษัทที่ทำเหล็กกล้าค่ะ คุณลุงทามุระเนี่ยอายุ เจ็ดสิบสาม ใบให้นะคะ ใส่เสื้อสีฟ้ายืนอยู่ริมซ้ายสุดเลยค่ะคุณลุงเขาเป็นวิศวกรมาก่อน เกษียณแล้ว หกสิบ นะคะ แล้วก็ทำงานต่อเป็นวิทยากรค่ะ พาพวกเรามาดูงานนะคะ ถึงตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสาม แล้ววันที่เราไปดูงานเนี่ย ลุงก็ประกาศเลยค่ะว่าตอนจบนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ทำงานที่นี่ครับ
ลุงเลยดูมีความสุขมากเลย
ลุงก็ดูเศร้านิดๆอะไรเงี้ยลุงจะเกษียณใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกเฮ้ยคุณลุงอายุ เจ็ดสิบสามแต่ดู active มาก ยิ้มแบบฟันปลอมชัดมากแล้วน่ารักมากนะคะ ยิ้มสดใสมาก แล้วเราก็เนี่ยค่ะเหมือนจะ standing ovation แต่แบบตบมือไม่ได้ก็เลยอ่ายังตบมือแล้วลุงก็แบบเดิน catwalk เดินเข้าเดินเดินขึ้นลงรถบัสเราแบบนี้ก็น่ารักเนาะแต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ เราเองก็ซึมซับจากวัฒนธรรมญี่ปุ่น เราเป็นผู้ให้อยากให้คนอื่นมีความสุขใช่ไหมคะเราก็ส่งรูปถ่ายค่ะกับจดหมายขอบคุณเล็กๆน้อยๆนะคะเขียนไปหนึ่งหน้ากระดาษให้คุณลุงเลย เราคิดว่าคุณลุงดีใจมากแล้ว คุณลุงค่ะ ยังไม่จบค่ะ ส่งจดหมายกลับมาแล้วแปะสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเราส่งไปหนึ่งหน้าใช่ไหมลุงเขียนกลับมาค่ะสามหน้านะคะแบบเล่าเล่าเล่าแล้วลุงก็เล่าว่าเนี่ยตอนนี้เกษียณแล้วนะ ผมไปเป็น volunteer อยู่ที่บ้านพักคนชรา ฟังดีๆนะไปเป็น volunteer คือลุงจิตอาสาไปช่วยผู้สูงชรากว่าตัวเองอีกนะคะ เราก็บอกโหลุงอะไรจะเป็นผู้ให้ขนาดนั้น แล้วใบที่พวกเราทุกคนแบบประทับใจเรารู้สึกเออชีวิตนี้มันดีอ่ะคือลุงอะค่ะคุณคุณลุงถ่ายรูปการ์ดกับจดหมายที่เราเขียนไปเนี่ยแล้วก็เขียนตรงมุมขวาเล็กๆว่า ทั้งจดหมายและรูปของพวกคุณเนี่ยเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับพวกผมครับ แล้วเราแบบโหน้ำตาพรากนะคะแบบโอ้ยตายแล้วลุงน่ารักมากเลย คือเก็บว่ามันไม่ใช่การดูงานนะพี่ไผ่มันเป็นเหมือน
ไปซึมซับบรรยากาศ
ของความเป็นมนุษย์อะว่าแบบเออมัน
อืม
มันดีมากแบบเฮ้ยมีคนน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่
ซึ่งก็ต้องชื่นชมเขานะว่าบริษัทนะครับ
ซึ่ง อืม
จริงๆ บริษัทเนี่ยก่อตั้งมาถ้าบอกว่าไม่มีกำไรเลยเป็นไปไม่ได้หรอกนะผมว่าทุกคนที่บอกมาว่าไม่ทำเพื่อกำไรสุดท้ายคนที่เป็นเจ้าของบริษัทก็ต้องกังวลเรื่องกำไรอยู่ดี แต่ว่าในฐานะผู้บริหารในฐานะเจ้าของเราจะรับความกังวลนั้นไว้ แล้วเอาความกังวลนั้นเนี่ยมาบริหารจัดการยังไง เพื่อไม่เอาความเครียดเนี้ยมาใส่ให้กับคนอื่นในองค์กรด้วย โดยไม่จำเป็นมากเกินไปนี่เป็นผมว่าเป็นแนวทางที่น่าค้นหา แล้วที่บริษัทอื่นรอบทั่วโลกเริ่มคิดกันน่ะก็อาจจะเป็นจุดที่เริ่มรู้แล้วว่าการที่เราบังคับไปเนี่ยบริษัทก็คือคนนะไม่มีคนไม่มีบริษัทหรอกงั้นถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจเรื่อง human touch ตรงนี้มากขึ้น ไม่ได้แคร์รอบข้างมากมากเท่าที่เราควรจะแคร์ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้นะครับก็ทีนี้เราพูดถึงตัวอย่างของญี่ปุ่นเยอะมากเลยจะหาว่าบริษัทหลักสูตรเราจริงๆแล้วคือเป็นสาขาญี่ปุ่นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
ก็พยายามเปลี่ยนอยู่อะไรไม่ใช่นะ
ใช่ แหมก็ไม่ต้องมองไปไกลตัวมากนะในประเทศไทยก็มีตัวอย่างที่น่าชื่นชมเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์เกตเชิญเลยครับ
เราก็พานิสิตนะคะไปดูงานที่หลายที่ค่ะแต่มีที่หนึ่งที่ประทับใจเหมือนกันนะคะก็คือ
อืม ครับ
สวนสามพราน
อ่า
จริงๆแต่ก่อนชื่อโรสการ์เด้นนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสวนสามพรานเนาะนะคะ
อ่าประทับใจตรงไหน
ตรงไหนคือเดิมเนี่ยค่ะคุณอรุณนวราชเป็น ซี อี โอ รุ่นที่สามแล้วนะคะที่มาสืบทอดธุรกิจจากที่บ้านเนี่ยจริงๆท่านตั้งใจแค่ว่าอยากจะปลูกผักออร์แกนิกนะคะเอาผักออร์แกนิกที่รอบๆสวนเนี่ยตรงนครปฐมเนี่ยมาใช้ในโรงแรม
ครับ
พอพอดีไปคุยกับชาวนาค่ะ คุยไปคุยมาพบปัญหาว่าชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยมีหนี้เยอะมาก แล้วก็
อืม
จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลง ถ้าไม่ใช้ตัวเองก็จะทำงานลำบาก แต่พอใช้ยาฆ่าแมลงเยอะๆ ก็จะป่วยไม่สบาย ก็กลายเป็นวงจรอุบาทแบบนี้ไปนะคะ
แล้วพอใช้ฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงเยอะผักก็เป็นผักที่เปื้อนเปื้อนสารเคมีเนาะก็ไม่ใช่ผักออร์แกนิกนะก็เป็นปัญหาที่แบบจริงๆแล้วมีหลายด้านประกอบหมดกันมากเลยแต่อันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม ใช่ค่ะ คือคุณอรุณก็เข้าไปช่วยเกษตรกรค่ะทำให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้น คือสอนวิธีการปลูกออร์แกนิกทำให้สอบผ่านมาตรฐานออร์แกนิก แล้วที่สำคัญช่วยหาตลาดให้ด้วย ซึ่งผักตอนนี้นะคะ ถ้าท่านไหนอยู่ เอส ซี บี วันศุกร์หรือวันจันทร์จะไม่ได้ละ มันจะมีตลาดสุขใจค่ะ ก็ไปเปิดที่โน่น ก็ให้ชาว เอส ซี บี เนี่ยช้อปปิ้งสนุกสนาน หรือว่าเสาร์อาทิตย์เขาก็จะรณรงค์ให้เกษตรกรบริเวณนครปฐมเนี่ยเอาผักผลไม้มาขายที่สวนสามพรานได้ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างไทยที่ดีมากที่พิสูจให้เราเห็นว่าจริงๆเราไม่ใช่แค่โตคนเดียวทำกำไรได้คนเดียว แต่เรายังทำให้ชุมชนก็คือเกษตรกรอยู่ได้ แล้วลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมค่ะ ก็มีความสุขว่าเออได้ทานผักสุขภาพดีนะคะ พนักงานก็มีความสุขว่าเออเราได้ใช้ผักและผลไม้ที่ปลอดภัยปรุงอาหารอร่อยๆให้กับลูกค้า
นี่ที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์อาจารย์ป้ายเล่าให้ฟังว่าเราจะพูดเรื่อง
อืม
creating share value แต่ยังไม่เห็นพูดสักคำเลยในคำนี้นะครับว่ามันคืออะไรจริงๆสิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดนะครับก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง creating shared value
อืม
คำว่า value ในเรื่องการบริหารจัดการเรามักจะคิดว่า value คือทำยังไงให้ผู้ถือหุ้นร่ำรวยกำไรเยอะๆนะครับ value creation value maximization อาจจะอ่านตามพวกหนังสือตำราบริหารมาบ้างแล้วอาจจะคุ้นเคยคำนี้บ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดู value ในลักษณะที่เป็นกำไรจากรายได้ลบค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้มองถึงสิ่งรอบข้างเราเราอาจจะเผลอสร้างกำไรโดยการไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วกันเนาะโดยไม่รู้ตัวนะครับ
อืม
creating share value ก็คือแนวคิดที่บอกว่าเราสามารถสร้างกำไรได้นั่นแหละแต่ว่าคำว่ากำไรนี้ไม่ได้สร้างจากการที่เรามองแค่ด้านเดียวไม่จำเป็นต้องไปแบบไงอะเป็น zero sum เนาะถ้าผมได้คุณต้องเสียมีช่องทางไหนบ้างที่เราไปด้วยกันได้นะครับอาจจะมีปัญหาบางอย่างซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดจะแก้เพราะแก้แล้วไม่คุ้มอ่ะใครจะไปรู้ว่าการแก้ปัญหานี้เนี่ยอาจจะดีกับเขานะครับอย่างเช่นในกรณีนี้ขายของออร์แกนิกได้และดีกับคุณเพราะคุณก็สามารถมีผักออร์แกนิกมาขายให้กับแขกที่พักโรงแรมได้อย่างสบายใจได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ใช่ค่ะ ก็เป็นการสร้าง value ให้กับลูกค้าและชุมชนนะคะ
ครับ
ทีนี้เราพาท่านดูงานมาเที่ยวกับพวกเราเยอะแล้วค่ะ ทั้งญี่ปุ่นนะคะ
อ่า
ทั้งสวนสามพราน แต่เราเองก็ไม่ได้อยากให้เด็กจบแค่ feel good inspire จบ
ครับ
แต่เราอยากให้เด็กได้ลงมือทำจริงๆ เราก็เลยถีบและส่งเด็กนะคะ ไปที่จังหวัดหลายๆจังหวัดนะคะ
อ่า
เช่นน่านนะคะ จังหวัดน่าน
ซึ่งจุฬาเองก็มีสวนมีสาขาศูนย์เรียนรู้อยู่ที่น่านนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมเราก็จะมีการ
อ่าใช่ค่ะ
partner กับทางจุฬาทางฝั่งนู้นเพื่อเอา การบริหารจัดการธุรกิจนะครับแล้วก็ไปบวกกับแนวความรู้เกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการการเกษตร มาผนึกกำลังกันดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อช่วยชุมชนแถวนั้นนะก็เป็นตัวอย่างที่เรามี
แล้วเราก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยค่ะมีหนี้แล้วก็ทำบัญชีไม่เป็นทำของฝากออกมา
ผ่านมา อืม
แต่ไม่รู้ต้นทุนตัวเอง แล้วก็ขายไปเรื่อยๆ
อ่า
ซึ่งเราไปแล้วเราก็แบบโหฉีกตำรา เอ็ม บี เอ มากเลยนะที่เราต้องเริ่มจากการคำนวณ cost ก่อนแต่ชาวบ้านแบบไร้กระบวนท่าคือไม่มีคำนวณบัญชีไม่มีอะไรเลย คิดว่าตัวเองทำอะไรได้ก็ทำนะคะ แล้วเราก็ไปช่วยตั้งแต่ออกแบบ packaging โลโก้คิด Product ใหม่ แล้วก็ช่วยคิดต้นทุนด้วย อันนี้เราก็ดีใจนะที่เด็กๆ ได้เอาความรู้ที่เราสอนนะ เอ็ม บี เอ ไปใช้ช่วยชุมชนได้จริงๆ
ครับ
หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเออเราอยากทำอะไรดีๆ
อ่ะ
สักอย่างแหละ แต่ฉันอยู่ที่บริษัทไม่รู้จะทำอะไร หรือว่ายังนึกอะไรไม่ออกนะคะ การลง field การได้คุยกับบุคคลต่างๆ เหล่านี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เชื่อว่าเผื่อจะไป spark ไอเดียนิสิต เอ็ม บี เอ ได้นะคะ และเพื่อไม่ให้เราหยุดอยู่แค่ความรู้ที่เหมือนตำราตะวันตกทั่วไปค่ะ
ครับ
ทุกปีเราจะมีการจัด เอ็ม บี เอ สัมมนานะคะ อย่างปีที่แล้วเราจัดหัวข้อที่ว่าเติมหัวใจให้ธุรกิจ ก็จะเป็นเนื้อหาอย่างที่อาจารย์ไผ่กับเกดได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจริงๆธุรกิจไม่ใช่แค่ maximize profit นะ แต่ต้องนึกถึงความสุขของทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งมาวันนี้นะครับเราอาจจะยังไม่มีเป้าหมายในใจเนาะเราทำธุรกิจนะครับต้องการทำอะไรนะครับเรียนแล้วจะทำแล้วทำธุรกิจอะไรดี แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับจากการที่เรา จะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันในหลักสูตรนี้ก็คือว่าเราอยากจะเป็นคนที่ เตรียมพร้อมคุณแล้วกันว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางเส้นทางไหนนะครับเครื่องมือที่จำเป็น ก็จะได้รับการถ่ายทอดให้คุณให้คุณได้เห็นหลายๆอย่างเพื่อให้เราเลือกเองว่าเราต้องการจะเดินทางไหน วัตถุดิบครับเราเตรียมให้ได้นะครับแต่เราอยากจะเป็นเชฟแบบไหนปรุงอาหารแนวไหน อันนี้ก็เป็นเลือกแล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคล นั้นก็หวังว่านะครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้ในตัวหลักสูตรนี้นะครับจะตอบโจทย์ความสำเร็จในชีวิตของคุณในอนาคต แล้วก็อยากจะให้เห็นหลาย ๆ ด้านนะครับให้สมกับชื่อที่บอกว่าเราเป็นสถานที่ที่ where global wisdom นะครับ meets dynamic local businesses ครับ
ขออีกนิดนึงได้ไหมนิดนึงขอเสริมไปประโยคนึงนะคะสิ่งที่
อ่าเชิญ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 เรายังเหลือเวลาอยู่
สิ่งที่พวกเราทุกคนค่ะพยายามจะเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยนอกจากเทรนด์ธุรกิจแล้วคือ กรรมการ เอ็ม บี เอ นะคะเห็นเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงไปว่าธุรกิจไม่ใช่แค่ตามตำราอย่างเดียว แต่มันต้องมีเรื่องของความใส่ใจการสร้าง value แล้วก็ทำอะไรดีๆกับสังคม ถามว่าตอนนี้ท่านจบ เอ็ม บี เอ ไปเราก็เป็นระดับสมมติ Manager นะคะยังไม่ได้ขึ้นไปถึง วี พี สักหน่อยเราจะเปลี่ยนแปลงได้เหรอ แต่ว่าสิ่งที่พวกเรากรรมการ เอ็ม บี เอ เชื่อค่ะคือว่าเราต้องการจะสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับสังคมไทย อยากให้ท่านตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีอำนาจเราทำในแผนกก่อน แต่ว่าในอนาคตท่านไปเป็นผู้นำองค์กร มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เราค่อยๆ ถ่ายทอดให้กับทุกท่านในระยะเวลาสองปีเนี่ยจะทำให้สิ่งเกิดสิ่งที่ดีขึ้นในสังคมไทยได้ จบไหมจบแบบหน้าตาดีนะคะ
จบครับ อ่าโอเค
ทีนี้ session ถัดไปค่ะจะมีอาจารย์ที่หน้าตาดีกว่านะคะ ขึ้นมาเล่าให้ฟังเราพยายามแบบเล่าให้ท่านฟังแล้วเทรนด์ธุรกิจเปลี่ยนไปนะคะหลักสูตรของ เอ็ม บี เอ เนี่ยพยายามปรับให้เข้ากับเทรนด์ธุรกิจเปลี่ยนไป แล้วหน้าตาของโครงสร้างหลักสูตรเราเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้รองศาสตราจารย์ดรณัฐพลอัศรัตน์เลยค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ต้อนรับครับ